Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku tugasku. Dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาพบกับอุมีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณคาบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะลูก อ่า วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ในเรื่องของ หน่วยที่สี่คืออะไรคะลูก การใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอข้อมูลนะคะ ในคาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมีจะให้เราเปิดหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ เปิดหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด อ่ะวันนี้จะเป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกอ่ะต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลอ่ะนักเรียนยังยังจำได้ไหมคะลูกอ่าคาบที่แล้วนะคะ คาบที่แล้วที่อุมีให้เราเปิดอ่าค้นหาข้อมูลจาก Google ใช่ไหมคะลูกอ่าอุมีก็เปิดข้อมูลที่เป็นข้อมูลเป็นตัวอักษรมาเป็นรูปแบบรายงานมาเลยใช่ไหมคะลูกกับโปสเตอร์อ่ะเอามีให้นักเรียน ดูนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบว่าระหว่างสองอ่ารูปแบบการนำเสนอสองรูปแบบนี้ ระหว่างการนำเสนอแบบข้อความที่เต็มเลยหน้าเว็บเพจนะคะ กับการนำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์ นักเรียนชอบแล้วก็นักเรียนเข้าใจรูปแบบไหนมากกว่ากันนะคะลูกอ่ะอันนั้น อุมีให้เราสังเกตนะคะอ่าส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็สามารถนำเสนอในรูปแบบไหนบ้างนะคะลูกอ่ะโอเค ตอนนี้เปิดหนังสือหน้า เก้าสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูกอ่ะ โอเคนะคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่รวบรวมได้หรือสารสนเทศที่ได้สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสมนะคะ เช่น อ่ะอันนี้เป็นรูปแบบการนำเสนอนะคะลูกนำเสนอข้อมูลด้วยการบอกเล่าอ่าการนำเสนอข้อมูลด้วยการบอกเล่าอ่ารูปแบบที่เราเห็นเด่นชัดก็คือการนำเสนอหน้าห้องนะคะหรือให้ present หน้าห้องนะคะนั้นก็คืออ่าเป็นรูปแบบการนำเสนอในรูปแบบหนึ่งนะคะสร้างแผนภูมิรูปภาพนะคะการทำเอกสารรายงานนะคะเอกสารรายงานก็เหมือนที่อุมมีให้เราดูในเว็บนะคะลูกการจัดทำป้ายประกาศนะคะอันนี้จะอาจจะมาในรูปแบบของโปสเตอร์ก็ได้นะคะลูกอ่ะแล้วนอกจากการนำเสนอข้อมูลด้วยการบอกเล่าสร้างแผนภูมิรูปภาพเอกสารรายงานจัดทำป้ายประกาศยังมีรูปแบบการนำเสนออะไรอีกบ้างคะลูกมีอะไรอีกบ้างคะ อ่ะยังมีรูปแบบการนำเสนออ่าอย่างเช่นนำเสนอด้วยภาพวาดแผ่นพับนะคะลูกอ่ะอันนี้ก็ยังเป็นรูปแบบการนำเสนอเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะโอเคถัดไปนะคะถัดไป อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะลูก เป็นตัวอย่างนะคะอยู่ในหน้าที่เก้าสิบแปดนะคะการสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนนักเรียนอ่านกำหนดหัวข้อเป็นจำนวนร้านประเภทของอาหารที่ขายอันนี้ ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลก่อนนะคะก่อนที่จะนำเสนอข้อมูลนะอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะคะลูกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนของเราใช่ไหมคะลูกอ่ะอันนี้ถ้าถ้าถ้าเรามาโรงเรียนจริงๆเราอาจจะไม่มีที่ให้สำรวจใช่ไหมเพราะเราไม่มีโรงอาหารใช่ไหมคะลูกอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะอุมียกตัวอย่างตามหนังสือเลยนะคะลูกจากการสำรวจพบว่าร้านโรงร้านอาหารในโรงเรียนมีทั้งหมดสี่ร้านและถ้าจำแนกประเภทของร้านจะพบว่ามีร้านขายข้าวสองร้านร้านขายผลไม้หนึ่งร้านและร้านขายน้ำหนึ่งร้านนะคะอันนี้เราเรียกว่าอะไรคะลูกเป็นข้อมูลนะคะการรวบรวมข้อมูลนะอ่าถัดไปเราจะมานำเสนอต่ออ่าเมื่อนักเรียนต้องการนำเสนอข้อมูลอาจทำเป็นป้ายประกาศในลักษณะเอกสารข้อความหรือป้ายประกาศที่มีป้ายที่มีภาพประกอบดังนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบนำเสนอข้อมูลนะคะร้านอาหารในโรงเรียนอ่า ข้อมูลเหมือนกันไหมทั้งสองข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมคะลูกอันนี้ทำเป็นรูปแบบโปสเตอร์นะคะอ่าก็จะทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นมากกว่า อ่ามากกว่าข้อความแรกเมื่อกี้อันนี้เป็นรูปแบบรายงานใช่ไหมคะลูกอ่าถ้าดูแบบนี้ก็คืออาจจะงงๆหน่อยนะคะแต่พอมาเป็นโปสเตอร์แบบนี้จะทำให้เราเข้าใจเลยว่าร้านอาหารในโรงเรียนอ่ามีร้านอาหารอยู่สองร้านร้านน้ำปั่นหนึ่งร้านร้านผลไม้หนึ่งร้านนะคะลูกอันนี้เป็นการขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลนะคะซึ่งรูปแบบการนำเสนอข้อมูลเมื่อกี้อุมิก็บอกแล้วใช่ไหมคะลูกว่าไม่ได้มีเพียงแค่การนำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์เท่านั้นนะคะยังมีการนำเสนอในรูปแบบการบอกเล่าการรายงานป้ายประกาศแผ่นพับ ภาพวาดหรือแผนแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็แล้วแต่นะคะลูกอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมของอ่าเนื้อหาที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะคะ อ่าการนำเสนอข้อมูลด้วยป้ายประกาศที่มีภาพประกอบทำให้ผู้อ่านเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะภาพประกอบจะช่วยสื่อความหมายของข้อมูลต่างๆได้ชัดเจนนะคะอ่ะวันนี้แค่นี้เองนะคะลูกมีแค่สาม point นะคะมีแค่สาม point เองนะคะเดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะลูกอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวคาบนี้มีคำศัพท์ให้นะคะ present information นะคะ present information แปลว่าอะไรเดี๋ยวเขียน ลงในสมุดนะคะวิทยาศาสตร์หน้าหน้าจดบันทึกคำศัพท์ได้เลยนะคะลูกความหมายนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้อุมีจะให้เราทำใบงานกันเลยนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าใบงานแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานที่สิบห้านะคะเรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่การใช้ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลนะคะอ่า คำชี้แจงนะคะลูกสังเกตนักเรียนสังเกตภาพแล้วบอกว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบใดนะคะอ่ะใบงานนี้อุมมีไม่ได้ให้ตัวเลือกมาให้เราเลือกนะคะไม่ไม่มีไม่มาไม่ได้มีตัวเลือกให้เราเลือกว่าเป็นรูปแบบการนำเสนอในรูปแบบใดนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูแต่ละภาพกันเลยนะคะว่าเป็นการนำเสนอในรูปแบบใดนะคะลูกอ่ะรูปแบบนี้นะคะรูปแรกนะคะรูปที่หนึ่งนะคะถ้าแบบนี้เราเรียกว่า แผนภูมินะคะลูกอ่ะถ้าบางคนไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอุมีจะเขียนให้เลยนะคะเดี๋ยวอุมีจะเขียนให้เลยนะ นำเสนอด้วย ด้วยแผนภูมินะคะอันนี้เรียกว่าแผนภูมินะคะเดี๋ยวพอเราใช้ซอฟต์แวร์การนำเสนอเดี๋ยวเราก็จะรู้จักแผนภูมินะคะถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์การนำถ้าเราเรียนเรื่องซอฟต์แวร์การนำเสนอนะคะอ่าหรือซอฟต์แวร์ตารางนะคะลูกเดี๋ยวเราก็จะมาเราก็จะรู้จักแผนภูมิมากขึ้นนะคะอันนี้แค่ให้เรารู้จักคร่าวๆก่อนว่าในรูปแบบนี้จะเป็นการนำเสนอด้วยแผนภูมินะคะอ่าต่อไปนะคะรูปที่สองนะ เป็นยังไงคะเขากำลังทำอะไรนำเสนอหน้าห้องใช่ไหมคะลูกอ่านำเสนอหน้าห้องดังนั้นรูปแบบนี้จะเป็นการนำเสนอด้วยการบอกเล่าใช่ไหมคะ การอ่านนำเสนอ ด้วยการบอกเล่า อ่ะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะรูปแบบอ่ารูปที่สามนะคะถือกระดาษอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีข้อความยาวๆเลยแบบนี้เป็นการนำเสนอในรูปแบบไหนคะเอกสารรายงานใช่ไหมคะลูกอ่านนำเสนอด้วย เอกสารรายงานอ่ะโอเคนะคะอันนี้ต่อไปอันนี้ ติดอยู่ที่บอร์ดอ่าถ้าติดอยู่ที่บอร์ดแปลว่าเป็นป้ายประกาศนะคะนำเสนอ ด้วย ป้ายประกาศนะคะเขียนตามอุมีได้เลยนะคะลูกแต่ถ้าอุมีเขียนผิดอ่าอย่าพิมพ์ผิดตามอุมีอย่าเขียนผิดตามอุมีนะคะ อ่าป้ายประกาศนะคะ อ่ะ สองรูปสุดท้ายแล้วอันนี้เรียกว่าอะไรคะ มีสามคอลัมน์นะคะพับพับได้เนาะเรียกว่าแผ่นพับอ่าเหมือนเหมือนแผ่นพับรับสมัครเปิดรับสมัครโรงเรียนเลยใช่ไหมคะลูกอ่านำเสนอ ด้วย แผ่นพับนะคะ อ่ะรูปสุดท้ายนะคะเขาทำยังไงเอ่ยวาดรูปใช่ไหมคะลูกอ่ะให้ดูความแตกต่างระหว่างกระรอกกับกระต่ายเขาวาดรูปสวยมากเลยแปลว่านำเสนอด้วย อ่าด้วย ภาพวาดนะคะอ่าโอเคนะคะทั้งหมดหกข้อเขียนตามอุมีได้เลยนะคะลูก อ่ะ อุมีไม่ได้เขียนไม่ได้พิมพ์ผิดตรงไหนแล้วเนาะอ่ะเขียนตามอุมีได้เลยนะคะอ่ะใบงานวันนี้ก็แค่นี้ค่ะลูกเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเวลาส่งงานนะคะให้นักเรียนส่งงานในอัลบั้มของส่งงานเทคโนโลยีนะคะสำหรับวันนี้ก็ส่งงานใส่ลงไปในอัลบั้มส่งงานเทคโนโลยีนะคะอ่าโอเคเมื่อกี้ใบงานมีเฉลยให้แล้วนะคะแล้วก็อ่าแบบ อ่าคำศัพท์อุมีก็ให้แล้วนะคะอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะลูกเดี๋ยว อ่าก่อนจากกันนะคะก่อนจากกันนิดนึงนะคะอ่าอุมีอยากจะให้นักเรียนได้ดูวิดีโอนะคะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับ เรื่องในคาบหน้าที่เราจะเรียนนะคะคาบหน้าคาบหน้าสัปดาห์หน้านะคะลูกเทคโนโลยีนะคะก็จะเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะอุมีจะให้เราดูวิดีโอที่เกี่ยวกับ อะไรเอ่ย ที่ เกี่ยวกับ การ ใช้ซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะคะลูกการใช้ซอฟต์แวร์ตารางทำงานก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนดูคร่าวๆว่าเป็นประมาณไหนนะคะประมาณไหนนะคะลูกอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้อุมีก็พอแค่นี้ก่อนนะคะลูกเดี๋ยว อุมีขอลาด้วยวิดีโอนะคะหลังจากนี้นะคะเป็นเป็นวิดีโอที่ให้เรา เรียนรู้พลางๆนะคะก่อนที่จะถึงคาบหน้าว่า ในคาบหน้าเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้มีพอแค่นี้ก่อนนะคะลูกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ตารางทำงาน เมื่อนักเรียนต้องการสร้างตารางสำหรับเก็บข้อมูลจำนวนผลไม้ในแต่ละตะกร้า สามารถสร้างได้ดังนี้ เปิดโปรแกรมตารางการทำงานขึ้นมา คลิกเมาส์เลือกเซลล์ที่ต้องการพิมพ์ข้อมูล เช่น คลิกเมาส์เลือกเซลล์ ซี สาม แล้วพิมพ์ข้อความว่าจำนวนผลไม้ คลิกเมาส์เลือกเซลล์ บี สี่ แล้วพิมพ์ข้อความว่าตะกร้าหนึ่ง คลิกเมาส์เลือกเซลล์ต่อไป แล้วพิมพ์ข้อความให้ครบทั้งห้าตะกร้า คลิกเมาส์เลือกเซลล์ ดี สี่ แล้วพิมพ์จำนวนผลไม้ลงไป เป็น สิบสอง พิมพ์จำนวนผลไม้ในตะกร้าต่างๆ ลงไปให้ครบ ลงในเซลล์ ดี ห้า ถึง ดี แปด คลิกเมาส์เลือกเซลล์ บี สิบ แล้วพิมพ์ข้อความว่า รวม คลิกเมาส์ที่เซลล์ ดี สิบ แล้วพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เพื่อแสดงการคำนวณ คลิกเมาส์เลือกเซลล์ ดี สี่ แล้วกดเครื่องหมายบวกบนคีย์บอร์ด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงเซลล์ ดี แปด โดยที่เซลล์ ดี แปด ไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวก จากนั้นกดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ด โปรแกรมจะนำจำนวนผลไม้ทั้งหมดมารวมกัน เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ให้ทำการบันทึกไฟล์ข้อมูลลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ จากตัวอย่างการใช้ซอฟต์แวร์ตารางทำงาน จะพบว่าเราสามารถนำซอฟต์แวร์นี้มาช่วยในการบันทึกข้อมูล เก็บข้อมูลในลักษณะต่างๆ ตามที่ออกแบบไว้ได้